สวัสดีครับ วันนี้ครอบครัวNJOYก็พามาเที่ยวอีกแล้วครับท่าน นี่เราจอดรถด้านหลังวัดนะวันนี้เราจะพามาสะสมบุญกันนะครับ วัดนี้ที่ไหนวัดอะไร มาติดตามชมกัน ได้เลยครับท่าน วัดนี้ก็คือวัดสาขาจังหวัดสมุทรปราการนะ ฟังให้ดีนะฮะ วัดสาขานะไม่ใช่วัดสงขลานะครับ ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับนี่เข้ามาถึงนะซ้ายมือก็เป็น องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ มีหลายปางนะให้เราสักการะ นะครับ ส่วนด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนี้ก็จะเป็นนะมี องค์บูชาอีกเยอะเลยนะส่วนด้านขวานี้ก็เป็น บูรพกษัตริย์ไทยนะฮะ ก็มีหลายพระองค์เหมือนกัน นะครับ อยู่ในเหรียญไม้สวยงาม นะครับ ร่มรื่นเลยทีเดียวนะวัดนี้นะฮะ แล้วดูหลังคานะฮะดูสีสันหลังคาสกอบ ไม่ธรรมดา นะ แล้วเราก็มานี่ก็จะเป็นนะสตรีกล้านางหนึ่งนะตามประวัติก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่พญาครุฑนะ บอกแล้ววันนี้มีสิ่งสักการะมากมายนะฮะ แล้วก็นี้คือ พระปรางเอียงหรือเจดีย์เอียง นะครับ สาเหตุที่เจดีย์เอียงก็เพราะว่า วัดนี้มีอายุ มากกว่า100 ปีนะแล้วก็อยู่ริมน้ำกาลเวลานะก็ทำให้ แผ่นดินนะบางส่วนเนี่ยทรุดตัวลงนะทำให้พระปรางเนี่ยเอียง ครับ ก็ถือว่าเป็น แลนด์มาร์คอย่างหนึ่งนะของวัดนะฮะ เรามาดูความสวยงามของพระปรางกันนะครับ ก่อนจะชมวัดในส่วนต่างๆนะ เดี๋ยวเราออกมานอกวัดหน่อยนะอยู่ติดกันเลย เดี๋ยวเราไปดูนะ ตลาดโบราณนะบ้านสาขา ว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะ จากการสัมภาษณ์แม่ค้านะ เขาก็บอกว่าตอนนี้ ตลาดโบราณเนี่ยมีร้านค้าน้อยมากนะฮะเนื่องจากแม่ค้าส่วนใหญ่เนี่ย เข้าไปขายในวัดแทนนะครับ เรามาดูสภาพปัจจุบันนะ ว่าเหลืออะไรบ้าง ก็เนี่ยร้านค้าก็ประมาณนี้นะ ก็พอมีให้ชมอยู่นะฮะ แต่ไม่ได้ มากมายเหมือนในอดีตแล้ว นะครับ ก็มีแค่ไม่กี่ร้านนะ ก็เป็น ชุมชน โบราณจริงๆนะฮะ เราเข้ามาชมบรรยากาศภายในวัดกันต่อนะเข้ามาเราก็จะเจอเลยเนี่ย พระสังกัจจายนะ ทรงยืนนะครับถือถุงเงินถุงทองนะ ศิลปะภายในวัด งดงามยิ่งนัก บรรยากาศดีนะก็ ทางเดินนี้ไม่ค่อยร้อนนะเพราะว่ามีที่คลุม นะตามทางเดินเลย นะครับ เนี่ยมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะ มากมาย วันนี้คนจะเยอะเป็นพิเศษนะเพราะว่าผมมาวันอาทิตย์สิ้นเดือนนะ ซึ่ง จะเป็นวันก่อนหวยออก1วัน ทำให้คนมาเยอะเป็นพิเศษเลย นะ ตรงนี้ก็คือที่บอกนะแม่ค้าย้ายนะจากตลาดโบราณนะมาขายในวัด นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าศิลปะหัตถกรรมนะ นี่เลยนะหยอดเหรียญไป10 บาทนะ นี่ตุ๊กตาในตู้ก็จะขยับได้นะฮะเหมือนเป็นวิถีชีวิตของชุมชนที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมนะโบสถ์กันนะ ว่า พระพุทธรูปสวยงามขนาดไหน นี่เรามานี่ คนที่ยืนต่อคิวถวายสังฆทานฮะเนี่ย แสดงถึงความศรัทธามากมายขนาดไหนนะถึงขนาดรอคิวกันขนาดนี้เลยนะ เพราะตอนนี้ภายในโบสถ์นะ คนเต็มเลยนะฮะ รอถวายสังฆทานอยู่นี่นะฮะ เต็มเลยโบสถ์นี้เดี๋ยวเราไป ไหว้พระอีกโบสถ์หนึ่งนะอยู่ติดกันเลยนี่เลยนะฮะ มาไหว้พระสักการะกันที่นี่ได้เลย นะครับ ใครต้องการนะ มาชมวัดสวยๆนะใกล้กรุงเทพครับ ก็แวะมาได้เลยนะวัดสาขลานะครับ อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะ ใกล้กรุงเทพแค่นี้เองนะ วัดสวยแล้วก็มีสิ่งสักการะ มากมายนะ ชมวิถีชีวิตชาวบ้าน นะ ไม่ว่าเป็นตลาดโบราณนะ ร้านค้า ทั้งในและนอกวัดนะมาสนับสนุน สินค้าชุมชนกันได้ นะครับ อย่าลืมสะสมบุญกันนะครับ